อยากเล่นละคร
อืม
อ้าว
เล่นไหวเหรอะคะ
ได้
เล่น
ได้
ต้องบอกว่าคุณยายมารศรีเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วพร้อมบอกสิ่งที่อยากทำ แฟนๆฟังแล้วน้ำตาจะไหล เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มาก สำหรับคุณยายมารศรีที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้แอดมิดเข้าโรงพยาบาลและได้มีแฟนคลับที่ติดตามคุณยายมารศรีเนี่ย เข้ามาให้กำลังใจตลอดและอวยพรให้หายไวๆโดยล่าสุดนะคุณอ้อยจิรวดีลูกสาวของคุณยายมารศรีเนี่ยได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 26 มีไข้สูงหนาวสั่นคุณหมอกลัวติดเชื้อในกระแสโลหิตเลยให้ยาฆ่าเชื้อครอบคลุม อยู่ ICU 2 วันพอออกจาก ICU สดชื่นขึ้นมากแต่เกล็ดเลือดยังต่ำ เลยต้องอยู่จ่อจนถึงวันนี้ถึงกลับบ้านได้ค่ะและยังได้บอกอีกว่าคุณแม่เนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมา 80 ปีรักการแสดงที่สุดหลังจากออกจากห้อง ICU เนี่ย พอเจอหน้าลูกประโยคแรกที่คุยคืออยากเล่นละครซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคุณยายเนี่ยอยากกลับไปเล่นละครอีกครั้งมากๆฮะงานนี้ฮะต้องบอกว่าพอเจ้าตัวเนี่ย พูดถึงผลงานพูดถึงการอยากแสดงละครเนี่ย เราก็ต้องไปย้อนกันสักนิดนะฮะว่าต้องบอกว่า แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณยายให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงมากๆครับ เรื่องแรกที่จำได้เนี่ยก็คือเรื่องโดมทองเวอร์ชั่นคุณตัวสรัญยูในปี 2542 นั่นเองนะครับเรียกว่าคุณยายมารศรีเนี่ยโอ้โห แกก็ยังมีสปิริตนักแสดงอยากจะเล่นละครให้แฟนๆได้ฟังอีกครั้ง ให้ฟังได้รับดูกันเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดารามากความสามารถฮะแม้ตอนนี้เนี่ยท่านจะชราแต่ก็ยังมีไฟอยากเล่นละครนะครับเราก็ลองไปชมคลิปที่แกพูดว่าแกอยากเล่นละครกันทิ้งท้ายเลยครับ
อยากเล่นละคร
อืม
อ้าว
เล่นไหวเหรอะคะ
ได้
เล่น
ได้ เล่นมานานแล้ว
อืม
เล่นจนว่าแก่แล้ว
<chuckles> ยังเล่นได้อยู่เหรอคะ
ได้
อืม
มันอยู่ที่ความจำ
อืมความจำดี
ความจำมาทิ้งไม่ได้
อืมแล้วจำบทได้ไหมคะ
จำบทสำคัญ
อืม
การแสดง ฝีไม้ลายมือ คำพูดจริงให้เสียง
เล่น อืม อืม
ตอนได้มันทิ้งไม่ได้ละครนี่ ก็มันทิ้งไม่ได้
อืม
ขอบคุณศิลปินแห่งชาติที่ดูแลแม่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วงแม่ แม่แข็งแรงดีแล้ว ขอบคุณนะคะที่คุณห่วงยายทำให้ยายเนี่ยแข็งแรง ต้องต่อสู้ต่อไป ต้องต่อสู้กับชีวิตของคนเราต่อไป